โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์ Roblox กันเช่นเคยนะ โดย map ที่ผมจะมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้เป็นทางด้านของ map BloxSpin นะครับสำหรับสคริปต์เนี่ยจะเป็นสคริปต์เกี่ยวกับการ auto farm นะครับซึ่ง auto farm ตัวนี้นะครับจะเป็น auto farm เงิน นะครับก็สามารถแฮก ATM ได้นะครับทุกคนเนี่ยใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งมาใหม่นะครับยังไงยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะวันนี้เดี๋ยวผมมา ตามคำขอนะครับก็มารีวิวสคริปต์ hack ATM ให้ทุกคนดูนะครับอ่ะ นี่นะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยรันสคริปต์เสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสคริปต์ที่แบบ เป็นสคริปต์ที่ไม่ต้องใช้คีย์นะทุกคนรันปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับก็คือได้เลยนะก็เปิดไปที่ฟังก์ชัน ATM Farming นะครับมันก็จะเป็นฟังก์ชันในการวาร์ปไปแฮกตู้ ATM นั่นเองนะครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวมันซื้อชิปก่อนนะ ก็ดูนะครับถ้าเกิดมันตรวจพบการ teleport มันก็จะ นี่เห็นปะมันก็จะไปอีกทางนึงนะครับโคตรโคตรดีนะครับทุกคนฟังก์ชันนี้นะครับ ใครเนี่ยที่อยากได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเห็นเนาะ มันก็จะมีสถานะบอกด้วยนะว่าเนี่ยเราเนี่ยแฮกแล้วได้เงินไปเท่าไหร่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเงินในธนาคารเนี่ยเรามีเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็มากับไอตัวไก่นะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมว่าแนะนำว่าใส่หมวกโม่งนะครับใส่หมวกโม่งแล้วก็ไปปล้นนะครับ เอ้ยไปเขาเรียกว่าไปแฮก ATM นะครับก็อัตราการโดนแบนจะช่วยได้มากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเห็นปะถ้าเกิดมันตรวจจับว่า เรา teleport ใช่ปะมันก็จะหาอีกทางหนึ่งให้นะครับอย่างนี้เลยนะครับโคตรดีนะครับทุกคน นี่ว่ามีคนแฮกอยู่นะครับเราไปปุ๊บโอ้โหแย่งมาเลยอะดูดิ โคตรไวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสคริปต์ที่เน้นเกี่ยวกับการ auto farm นะครับ auto farm ATM นะนี่นะครับมานี้เลย นะครับหลายๆคนเนี่ยขอมานะครับพี่ครับแจกสคริปต์ auto farm หน่อยนะครับ ก็มันก็จะไปซื้อชิปให้นะแล้วมันก็จะฝากธนาคารให้เราด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะเดี๋ยวผมรีวิวทีละฟังก์ชันเลยดีกว่านะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับก็จะบอกกำไรเรานะครับว่าเราเนี่ยแฮก ATM มาได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกเงินในธนาคารเราด้วยนะครับว่าเงินในธนาคารเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ auto farm นะครับ auto farm ATM นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ฟังก์ชัน minimum deposit ก็ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันการฝากเงินนะทุกคนสำหรับใครเนี่ยที่ auto farm แล้วกลัวโดนรูดแบบเชี่ยพี่เงินผมมีแบบ 200,000 300,000อ่ะทุกคนก็ปรับไปที่ตรงนี้นะครับ minimum deposit ตรงนี้นะครับมันจะเป็นฟังก์ชันในการฝากเงินนั่นเองนะครับนี่ผมตั้งไว้ว่า200นะครับนี่มันก็บอกว่า200ใช่ปะมันก็จะเอาเงินไปฝากอะไรประมาณนี้นะครับมันก็บอกว่า 50% ของธนาคารนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า อาจจะเป็น 50% ของเงินที่เราฟาร์มอยู่นะครับมันก็จะไปฝากธนาคารให้นะทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับการโดนรูดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ นี่เห็นปะ ก็คือมันก็จะฟาร์มให้เราแล้วก็ไปซื้อชิปนะครับนี่อันนี้ก็แฮก ATM นะครับ เราก็สามารถดูได้นะว่าเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เราจะซื้อชิปอะไรนะครับ ทุกคนเนี่ยอยากแฮกอะไรนะครับ อันนี้เป็นแฮกแบบปกตินะครับ ก็มีแบบแฮกแบบนี่มีหลายอันเลยนะ มีแบบ Pro Ultimate Quantum ด้วยนะครับ นี่มานี้เลย MIC นะครับ อันนี้ก็เหมือนทางด้านของร้านเนี่ย ร้านสคริปต์ตัวนี้นะครับ ได้เพิ่มวิ่งเร็วมานะครับ แต่มัน lag เกินเขาเลยเอาออกนะ แล้วตรงนี้ก็มี webhook ด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากทำ ID ไก่ตัน map BloxSpin นะครับ ก็คือมันจะแจ้งทุกๆ 100,000 100,000 บาทนะครับ มันก็เด้งมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น setting ทุกคนเนี่ยสามารถปรับธีมได้นะ นี่นะครับ ปรับธีมของUI ได้นะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ซ่อนสคริปต์กด control ทางซ้ายนะนี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสคริปต์ Auto Farm ATM นะครับประมาณนี้เลย นะครับ ทุกคนยังไงก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากได้สคริปต์อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะ วันนี้ก็มาแจกตามคำขอแล้วนะครับ Auto Farm ATM นะครับสำหรับ map BloxSpin นะครับ นี่ ดูดิเดี๋ยวผมลองดูดิว่าเงินผมซื้อได้ยังนะครับ Hack to Pro นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เอาไปเปิดหลายจอได้นะ สามารถเปิดหลายจอได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่500แล้ว คือค่อนข้างไวเลยนะครับ นี่เห็นปะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ก็ทุกคนอาจจะต้องลองปิดเปิดใหม่มั้ย อ๋อผมไปเลือกซื้อแบบเครื่องมือโปรนะครับ ทั้งที่ตัวผมยังซื้อไม่ได้มั้งนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ชึบ ก็แนะนำว่าเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปกินข้าวหรือว่าไปไหนก็ได้นะครับ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ดิฟังก์ชันนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นสคริปต์อะไรอีกก็รอติดตามกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน